สีชมพู เขาบ่สนใจ ก็หันมาเบิ่งแชทสีฟ้า ก็ได้เด้อ บ่แม่นว่าอ้ายว่า แค่อยากสิเว้ากับเธอ ถ้าตอบ
สวัสดีนะครับ ทีนี้ข้อนี้นะครับก็เป็นเกี่ยวกับวงจรไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ก็คือมีตัว epsilon มีอะไรบางตำราเขาใช้เป็นตัว e นะ ทีนี้โจทย์บอกว่าอะไรฮะ โจทย์บอกว่า the ammeter นะครับ ก็คือว่าไง ammeter ก็คือตัว A เนี่ยนะที่นะครับโชว์ให้ดูในรูป P28.29 นะครับ read ตัวนี้เป็น verb เป็นคำกริยานะครับ แต่ทีนี้เติม s เนี่ยบ่งบอกว่าอะไรนะตอบดิ บ่งบอกว่าอ่านได้หลายค่า ซึ่งก็อ่านได้ 2 ตัวนี้ แต่ตามจริงมันอ่านได้ค่าเดียวนะครับ ก็คืออ่านได้แค่2แอมมิเตอร์2แอมป์ นะครับ list ทีนี้ เขาให้หา i 1กับ i 2นะฮะ i 1เนี่ยคุณจะหายังไงอะตอบดิ คือข้อนี้ทำวิธีแบบ ใช้กฎเคอร์ชอฟเข้ามาช่วย นะ ก็คือ 1 ต้องสร้าง loop เลย loop ที่ 1 อย่างนี้ คุณดูทิศกระแสนะครับ loop ที่ 2 อย่างนี้ นะ ดังนั้น loop ที่ 1 ผมไปทำเป็นเลข 1 แล้วกัน loop ที่ 2ทำเป็นเลข 2 เรามาพิจารณา loop 1นะครับ loop ที่ 1 loop ที่ 1เนี่ยถ้าเราใช้นะครับนะถ้าคุณฉีกตัวนี้ออกมามาดูนี้ นะมันจะเป็นอย่างนี้ฮะขาตัวนี้ขา resistor เป็นอย่างนี้ ตรงนี้ ซึ่งถ้าเราทำแบบนี้ตัวนี้ก็จะเป็นบวก ตัวนี้ก็เป็นลบ ถูกไหมเพราะว่าเวลาเราเอาเข้ากับเซลล์นะครับเข้ากับเซลล์ไฟฟ้าเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ get ไหม เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้ ต่อไป นะพอเรารู้อย่างนี้เสร็จเราก็ใส่เข้าไปตัวนี้เป็นบวก ลบ บวกลบแล้วก็ คุณลองทำดู คือพิจารณาวงจรที่1วิธีก็คือคุณก็เอามือปิดอันที่2ไว้เดี๋ยวคุณงงก็คือคุณก็จะได้ว่า นะครับคุณจะได้ว่าอะไร คุณจะได้ว่าถ้าคุณปิดอันที่2นะครับปิดอันที่2นะครับ คุณจะได้ว่า ถ้าเกิดกระแสนะครับมันผ่านตรงนี้พูดโทษที ศักนะครับศักไฟฟ้ามันผ่านตรงนี้เนี่ยมันผ่านตรงนี้ที่เป็นบวกถูกไหมแสดงว่าศักตรงนี้ต้องเป็นอะไรเป็นบวก เข้ามาตรงนี้แสดงว่าศักตรงนี้ต้องเป็นอะไรเป็นบวก นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีกระแสค่าหนึ่งขึ้นมาก็คือตัวนี้คือ I3 ซึ่ง I3 มันต้องเกิดจาก I1 บวก I2 ถูกไหมเพราะว่าตัวไหนมันก็ไหลเข้าอย่างนี้ตัวนี้ก็ไหลเข้าอย่างนี้ก็จะเกิดการเสริมกัน นะครับดังนั้น I3 มันก็คืออะไรฮะ ก็คือ I1 บวก I อะไร I2 นะตัวนี้คือ I3 ถูกไหม คุณไม่งงนะตอนนี้ I3 เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับก็แค่ถามหา I1 กับ I2 แต่ทีเนี้ยสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องเข้าใจก็คือคำว่า แอมมิเตอร์อ่านได้คำว่าแอมมิเตอร์อ่านได้ก็คือ แอมมิเตอร์เนี่ยนะครับถ้าเกิดเราเสียบเข้าหน้าปัดมันจะเป็นหน้าปัดอย่างนี้ แต่ทุกวันนี้เป็นอนาล็อกแล้วใช่ไหม ตัวทีทุกวันนี้เป็นดิจิตอลนะครับอนาล็อกคือพวกเข็มที่เป็นเข็มอย่างนี้ เนี่ย อันนี้ก็คือเราใช้แอมมิเตอร์ลักษณะนี้ แอมมิเตอร์อย่างนี้ นะแล้วก็เอาขาตัวเนี้ย นะถ้าเกิดตัวนี้บวกตัวนี้ลบ เอาบวกตัวนี้นะครับ ไปใส่ตรงนี้ เอาตัวนี้ไปใส่ตรงนี้ ตรงนี้แล้วเอาตรงนี้ไปใส่ตรงนี้ นะ แสดงว่าพอคุณใส่ตรงนี้ปั๊บเนี่ยนะครับคุณก็ทำการปรับนะครับมันจะมีไอ้กลมๆอยู่ตรงนี้คุณก็ทำการปรับนะครับว่าเป็น2แอมป์ นะ2แอมป์ เดี๋ยวผมจะโชว์รูปนะครับโชว์รูปให้คุณดูถ้าปรับเข้ากับเป็น2แอมป์ หน่วยแอมป์ใช่ไหมครับ มันจะได้เป็น คุณก็ต้องปรับเป็นตัวนี้ เดี๋ยวผมโชว์รูปให้คุณดูนะ นะครับ ทีนี้พอเราอ่านได้นะครับมันก็จะอ่านได้เป็น2แอมป์นะครับนะผมสมมุติเป็นนี่แล้วกัน2แอมป์นะถ้าคุณเอาแช่ไว้มันก็จะเกิดการกระดิกเล็กน้อยนะครับเพราะว่ามันยังมีความถี่สั้นๆอยู่ในนั้นด้วย มันก็จะเกิดการกระดิกเล็กน้อยแต่ถ้าเอาให้ตรงๆก็คืออยู่ที่2แอมป์ นะพูดง่ายๆมันไม่เกิดการกระดิกแต่ถ้าเกิดคุณเอาออกนะครับแล้วคุณจิ้มลงใหม่เนี่ยมันก็ต้องเริ่มจากสเกลที่เป็น0นะครับแล้วค่อยตีขึ้นนะซึ่งสเกลเวลามันตีขึ้นมันจะตีลักษณะนี้ก่อนนะมันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะพูดง่ายๆว่ามันจะตีแบบตามเข็มนาฬิกา ตามเข็มนาฬิกานะครับพอเราวัดอย่างนี้เนี่ยนะแสดงว่าอะไรฮะแสดงว่า I3 มันก็เปรียบเสมือนกับ ค่าที่แอมมิเตอร์อ่านได้ นะเพราะอะไรถ้าคุณอ้างทฤษฎีเพราะว่า แอมมิเตอร์เนี่ยมันต่ออนุกรมกับ ความต้านทาน5โอห์มนะครับทีนี้เนี่ยในการต่อแบบอนุกรมกันหรือการต่อแบบเรียงกันเนี่ยค่ากระแสที่ผ่านแต่ละตัวมันต้องเท่ากัน ถูกไหมฮะแต่ตามจริงเนี่ยข้อนี้นะครับนะถ้าจะให้ยากก็คือ ให้นะครับให้แอมมิเตอร์เนี่ยมี R ภายในแล้วถามมา R ภายในนะอันนี้ก็จะโหดไว้นิดนึงนะแต่ทีนี้โจทย์ไม่ถามอย่างนี้โจทย์ถามอย่างนี้เนี่ย คุณก็ต้องเข้าใจว่าตรงนี้ก็คือ R3 ได้เลยครับ R3 โทษทีไม่ใช่ R3 I3 พูดที I3 ได้เลย นะก็คือกระแสที่ผ่าน5โอห์มนะครับ ทีนี้ถ้าเราพิจารณาลูปที่1เนี่ยนะครับคุณจะสังเกตเห็นว่าถ้าเราพิจารณาลูป1นะ คุณจะเห็นว่าอะไร คุณจะเห็นว่ากระแสนะครับกระแสที่ผ่าน I ที่1ก็คือ I1 เนี่ยมันผ่าน7โอห์ม ก็จะเป็น I1 กับ7บวกกับ5กับ I3 ถูกไหม จะต้องลบนะครับลบเพราะว่ากระแสเนี่ยถ้าคุณปิดดีๆเนี่ยนะครับกระแสเนี่ยมันจะไหลเข้าเซลล์ไฟฟ้า15โวลต์เนี่ยฝั่งที่เป็นลบ ดังนั้นก็จะเป็นลบ15นะครับจับเท่ากับ0เพราะฉะนั้นคุณจะได้ว่า I1 คูณ7นะครับบวกกันกับ5 I3 เท่ากันกับ15ทีเนี้ยเราวิเคราะห์ว่าไอ้ค่าที่แอมมิเตอร์อ่านได้เนี่ยมันคือ อะไรครับ มันก็คือ2แอมป์2แอมป์นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็เอา2เข้าไปแทนในนี้ นะคุณก็จะได้ว่า I 7 I1 I1 นะครับ2คูณกับ5เป็น10 5ก็จะได้ว่า I1 โทษที I1 ก็คือเอาตัวนี้ย้ายไปฝั่งนี้เนาะก็เป็น15ลบ10ได้5ส่วน7นะครับประมาณนี้นะซึ่งผมตอบเป็นอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ หน่วยก็คือแอม แปร นี่คือคำตอบนะครับ คำตอบทีนี้เนี่ยโจทย์ยังไม่เสร็จครับโจทย์ก็คือถามหาอีกตัวหนึ่งก็คือถามหา อันนี้คือข้อ A นะครับข้อ A ต่อไปข้อ B ข้อ B เนี่ยนะครับมันถามหา ข้อ B ถามหา I2 ดังนั้นถามหา I2 ก็ง่ายดิเพราะว่าจากสมมติฐานที่เราตั้งว่า I1 บวก I2 เท่ากับ I3 I 1คืออะไรฮะ5ส่วน7 I 2คือเราต้องการใช่ไหม I 3ก็คือ2แอมแปร์ก็คือ I ที่ แอมมิเตอร์อ่านค่าได้ดังนั้นถ้าเกิดคุณย้ายข้างนะครับ คุณจะได้เป็น2ลบ นะก็คือได้14ลบ5ก็ได้9เนาะ9ส่วน7ก็ตอบไปหน่วยก็คือแอมป์อย่าลืมหน่วยนะครับอย่าลืมหน่วย คำตอบ ต่อไปข้อ C ข้อ C โจทย์ถามหาตัวอีปซิลอน ถ้าถามหาตัว epsilon เราก็ต้องเพ่งเล็งที่ loop ที่2นะครับนะพิจารณา loop 2ถ้า loop 2เนี่ยมันเข้าฝั่งบวกที่เป็น2โอห์มนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะได้ว่า I 2 2โอห์ม ทีนี้ไอ้5โอห์มเนี่ยนะครับมันมีทั้งหมด2กระแสคือ I 1กับ I 2นะผมจะให้เป็น I 3เพราะ I 3มันก็เกิดจาก I 1บวก I 2นั่นแหละ5นะครับเท่ากับ epsilon คือตามจริงมันเป็นลบนะเพราะว่า มันเข้าฝั่งนี้กระแสมันไหลเข้าฝั่งนี้ทีนี้ผมใส่เป็นอย่างนี้เลยเพราะว่ายังไงผมก็ต้องย้ายข้างอยู่ดีนะครับ ทีนี้ I 3มันคืออะไรฮะ I 3 I 3มันก็คือ I 3มันก็คือ2แอมแปร์ นะตามสมมุติฐานที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ ทีนี้คุณจะได้ว่า I 2บวกกันกับ I นี้ก็คือ2คูณ อะไรฮะ คูณ5เท่ากับ epsilon ทีนี้เนี่ย I 2คืออะไรฮะ I 2ก็คือ I 2ที่เราหาได้เมื่อกี้ นะก็คือจากข้อ B นั่นแหละนะครับ เนี่ยตัวเนี้ย แสดงว่าคุณเอาไปแทนครับคุณจะได้ว่า9ส่วน2โทษที9ส่วน7คูณ2ใช่ไหมครับบวกกันกับ5 2 10อีปซิลอน คุณจะได้เป็น9 2 18 18บวกกันกับ70ส่วน7หรือเป็น88ส่วน7นี่ก็คือคำตอบละ หน่วยอย่าลืมนะครับหน่วยก็คือโวลต์ นะ ที่คิดค้นหน่วยนี้ก็คืออเล็กซานโดรโวลตาที่หาปริมาณทางไฟฟ้านี้ได้ ก็ตอบเหมือนกันดังนั้นข้อนี้เราก็สามารถสรุปนะครับสรุป ข้อ A เนี่ยเขาทำฮะ I 1 I 1คืออะไรฮะ I 1ก็คือ5ส่วน7แอมแปร์ I 2ก็คือ9 7แอมแปร์ ส่วน C ก็คือถามหา epsilon ก็คือ แอมแปร์นะครับนี่ก็คือสรุปนะครับคำตอบที่เราได้ ประมาณนี้นะครับ